คำถามข้อที่ 1 เราจะบรรยายความคาดหวังของพระเจ้าที่พระองค์ให้เราอภัยให้กับคนอื่นด้วยคำอุปมาใดและอย่างไร อาเมน ตามคำอุปมาของกษัตริย์ที่คิดบัญชีกับทาสในมัทธิวบทที่ 18 ข้อที่ 21 ถึง 35 จะเป็นคำอุปมาที่จะบรรยายถึงความคาดหวังของพระเจ้าที่พระองค์ให้เราอภัยให้กับคนอื่น ในที่นี้เราเห็นว่า มีกษัตริย์องค์หนึ่งที่เขาคิดบัญชีกับทาส ซึ่งทาสผู้นี้ก็ติดหนี้กษัตริย์ในจำนวนที่มาก ที่เขาไม่สามารถที่จะปลดปล่อยหนี้ของตัวเองได้ แต่กษัตริย์ผู้นี้ก็ได้ยกหนี้ให้กับเขา แต่ว่าทาสผู้นี้ เมื่อเขาไปหาทาสอีกคนหนึ่ง และพยายามที่จะทวงหนี้คืนจากทาสอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นหนี้ที่จำนวนที่เล็กน้อยกว่าที่ทาสผู้นั้นติดต่อกษัตริย์ โอ้ เราเห็นแล้วว่านี่เป็นแบบเล็งถึงอะไร นี่ก็เป็นแบบเล็งว่า เมื่อพระคริสต์ผู้ที่ได้เป็นกษัตริย์ของเราผู้นี้ที่จริงๆแล้วตัวของเราเองก็ติดหนี้ที่เราไม่สามารถที่จะไถ่ถอนคืนได้นั่นก็คือหนี้ของความบาปนั่นเอง แต่พระองค์ก็ยังคงยกหนี้ให้กับเรา โอ้แต่ว่าวันนี้หากเราเป็นเหมือนทาสคนนี้ที่เขากลับไปข่มเหงเพื่อนทาสด้วยกันที่ติดหนี้เขาเพียงเล็กน้อย ซึ่งก็เหมือนกับการที่เมื่อเราไม่ยอมให้อภัยให้กับคนอื่น โอ้วันนี้ความผิดที่คนอื่นทำต่อเรานั้น ความจริงแล้ว ถ้าเราเปรียบเทียบในคำอุปมานี้ ก็เป็นความผิดที่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเมื่อเทียบกับความผิดที่เรามีต่อพระเจ้า แต่ว่าพระองค์ก็ยินยอมที่จะอภัยให้กับเรา เพราะฉะนั้นในเมื่อพระองค์ยินยอมอภัยให้กับเราแล้ว เราทั้งหลายก็ต้องยินดีที่จะอภัยความผิดของพี่น้องที่ทำต่อเราด้วย เช่นนั้นเราก็จะสามารถที่จะเติมเต็มตามความคาดหวังของพระเจ้าที่พระองค์ต้องการให้เราอภัยให้กับคนอื่น เหมือนดังที่พระองค์ได้ทรงอภัยให้กับเราคำถามข้อที่ 2 เราจะต้องมีจุดมุ่งหมายและท่าทีอย่างไรในการฟื้นสภาพพี่น้อง ตามมัทธิวบทที่ 18 ข้อที่ 15 ในที่นี้ ได้บอกให้เรามองเห็นว่าเมื่อพี่น้องทำผิดต่อเรา เราก็ต้องไปแจ้งความผิดบาปนั้นให้แก่เขา2ต่อ2เท่านั้น แล้วในการไปแจ้งความผิดบาปนี้ หากเราต้องการที่จะได้รับพี่น้องของเรากลับคืนมา จุดมุ่งหมายของเราควรเป็นจุดมุ่งหมายที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่การระบายความรู้สึกที่เจ็บปวดของเรา แต่ว่าจุดมุ่งหมายของเราต้องมองเห็นว่านี่เป็นความรับผิดชอบของเรา ที่เราจะต้องไปแจ้งความผิดให้กับพี่น้องของเรา และไม่ใช่อาศัยตัวของเราเอง ไม่ใช่อาศัยการระบายความรู้สึกที่เจ็บปวดของเรา แต่ว่าเราต้องมองเห็นว่าเราต้องการได้พี่น้องของเรามองกลับคืนมา วันนี้เราจะต้องมีจุดมุ่งหมายที่บริสุทธิ์ที่เราต้องการที่จะได้เขากลับคืนมา ไม่ใช่การไปปรับโทษเขา และท่าทีของเรา เราก็ต้องมีวิญญาณที่ถูกต้อง ถ้อยคำที่เราพูดวิธีการพูด ท่าทีของเรา สีหน้าเสียง น้ำเสียงก็ต้องถูกต้อง โดยเฉพาะท่าทีที่เหมาะสมก็คือการที่เราจะต้องวางตัวของเราเองลงให้ได้ เราจะต้องลืมตัวของเราเอง จะต้องถ่อมตัวอ่อนสุภาพพ้นจากความเย่อหยิ่ง และยินดีที่จะเต็มใจช่วยเหลือคนเหล่านั้น เพื่อเราจะได้พี่น้องเหล่านั้นกลับคืนมา